สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราช่างไฟฟ้านะคะ จะมานำเสนอขั้นตอนการทำความสะอาดแผ่นกรองเครื่องปรับอากาศที่ถูกต้องค่ะ และหลักการความประหยัดและความปลอดภัยของการใช้เครื่องปรับอากาศค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แกะแผ่นกรองออกจากเครื่องปรับอากาศค่ะ
ใช้แปรงขนอ่อนนะคะ หรือเครื่องดูดฝุ่นเพื่อกำจัดฝุ่นและสิ่งสกปรกออกจากแผ่นกรองค่ะ
หลังจากขจัดสิ่งสกปรกบนแผ่นกรองออกนะคะ ให้นำแผ่นกรองมาแช่ในน้ำที่ผสมน้ำยาทำความสะอาดอ่อนๆ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ
ล้างขี้กรองและตากไว้ในที่อากาศแห้ง บริเวณที่อากาศถ่ายเทและได้รับแสงแดดโดยตรง
หลังจากแผ่นกรองแห้งสนิทแล้วนำมาประกอบไว้ที่เดิมค่ะ
สำหรับความประหยัดและความปลอดภัยในการใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ มีด้วยกัน หก ข้อค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ หมั่นบำรุงรักษาความสะอาดของแผ่นกรองอากาศและขดลวดอย่างสม่ำเสมอค่ะ คือการนำแผ่นแผ่นกรองอากาศออกมาล้างประมาณเดือนละครั้ง หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศใหม่ทุกเดือนค่ะ สองนะคะ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกบ้านให้ร่มรื่นอยู่เสมอ การปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาแก่บ้าน สามารถลดค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปให้กับค่าไฟค่ะ สามนะคะ ปรับระดับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับห้อง การตั้งอุณหภูมิอย่าให้เย็นเกินไปค่ะ เพราะว่าจะส่งผลเสียต่อการประหยัดพลังงานค่ะ ก็ ข้อสี่นะคะ ปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งที่ไม่อยู่ในห้องค่ะ เพราะว่า เพราะว่าการการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองจะเพิ่มค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อห้านะคะ ควรให้ช่างบริการมาตรวจเช็คสภาพเครื่องปรับอากาศอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ เนื่องจากเครื่องปรับอากาศมีระบบที่ซับซ้อน จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีค่ะ แล้วก็ข้อหกนะคะ เลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่ติดฉลากไฟเบอร์ห้า แล้วก็ แล้วก็หรือใช้เครื่องปรับอากาศที่เป็นอินเวอร์เตอร์ค่ะ จะช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายและช่วยประหยัดพลังงาน ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือความปลอดภัยและความประหยัดในการใช้เครื่องปรับอากาศค่ะขอบคุณนะคะ